หนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้คุณขายออนไลน์แบบไม่รู้สึกเบื่อและไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะ ก็คือการที่คุณทดลองใช้สินค้าเอง ใช้แล้วได้ผลใช้แล้วอิน ใช้แล้วอยากจะส่งต่ออยากจะบอกต่อ อันนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่คุณนะคะ รู้สึกว่าใช้แล้วดีใช้แล้วเห็นผล คุณอยากจะบอกต่อ จะทำให้คุณไม่รู้สึกเบื่อนะคะ ทุกคนค่ะการที่คุณขายสินค้าออนไลน์หรือขายของออนไลน์นะคะ สินค้าตัวไหนที่คุณใช้เองกินเองนะคะ แล้วคุณเอามาส่งต่อคุณเอามาแนะนำให้ผู้คนได้รับรู้ว่าสินค้าของคุณใช้ดี ใช้และเห็นผลใช้และตอบโจทย์อย่างไรนะคะ คุณก็มาส่งต่อบอกต่อแบบนี้ทุกๆวันจะทำให้คุณไม่เบื่อนะคะ อย่างเช่น คุณขายสกินแคร์นะคะทุกคนขาใช้ขายแล้ว แล้วก็มีลูกค้าคุณมาทักคุณว่า เอ้ยทำไมหน้าเธอดีขึ้นจังอ่านะคะ นั่นแหละค่ะก็คือการที่เราส่งต่อสินค้านะคะ แค่มีคนเข้ามาถามว่าผิวหน้าเราดีขึ้น เราก็บอกต่อไปแล้วนะคะ อันนี้แหละค่ะจะเป็นการขายออนไลน์แบบที่ทำให้เรามีความสุขในการขายในทุกๆวันนะคะ ฝากติดตาม ช่อง